พลังศรัทธา เหรียญเนื้อว่านรัตนชาติ องค์จตุคามรามเทพ แต่งวิหารทั้งหลัง 180,000 องค์ แห่งแรกของไทย ที่วิหารองค์พ่อจตุคามรามเทพ ภายในวัดนิคมพัฒนารามผัง7 ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ที่นี่นับเป็นอีกหนึ่งที่ประดิษฐานขององค์พ่อจตุคามรามเทพ ที่ได้รับความศรัทธาของชาวพุทธศาสนิกชน และด้วยความพิเศษของที่นี่คือ การประดับตกแต่งวิหารด้วยเหรียญจตุคามรามเทพ มากถึง 180,000 องค์ ที่เกิดจากพลังศรัทธาและนิมิตฝันพระครูโสพลปัญญาสาร เจ้าคณะอำเภอมะนัง เจ้าอาวาสวัดนิคมพัฒนารามผัง7 ในการสร้างวิหารในครั้งนี้ พระครูโสพลปัญญาสาร เจ้าคณะอำเภอมะนัง เจ้าอาวาสวัดนิคมพัฒนารามผัง7เล่าว่า หลังองค์พ่อจตุคามเข้านิมิตฝัน นุ่งห่มจีวรเหลืองทองทั้งตัว จึงอธิษฐานว่าจะสร้างพระธาตุเจดีย์ศรีสตูลเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และวิหารองค์พ่อจตุคามรามเทพหนึ่งหลัง ด้วยงบ 15 ล้านบาทเมื่อปี 2550 ก็ประสบความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจอธิษฐาน จากขอพึ่งบารมีท่านสร้างเป็นหลวงพ่อจตุมงคล จตุคามรามเทพ ทำจากเนื้อรัตนชาติ9สี มีเนื้อว่านดำ เนื้อว่านขาว เมื่อปี 2550 ได้งบประมาณ 15 ล้านจริงตามที่ขอไว้
เมื่อปี 50 ได้อธิษฐานขอ งบประมาณหรือขอเงินจาก การสร้างวัตถุมงคลของท่านเนี่ย15 ล้าน แล้วก็ได้ อธิษฐานกับท่านว่าถ้าได้ปัจจัย 15 ล้านตามที่ขอเนี่ย ก็จะสร้างวิหาร ถวายท่านหนึ่งหลัง ซึ่งหลังจากนั้นก็ ประสบความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจอธิษฐาน ขอพึ่งบารมีท่าน ก็สร้างเป็นวัตถุมงคลองค์พ่อจตุคามรามเทพ ทำจากเนื้อรัตนชาติ เก้าสี แล้วก็มีเนื้อว่านเนื้อว่านดำเนื้อว่านขาว เมื่อปี 50 ก็ได้ประมาณ 15 ล้านจริงๆตามที่ขอไว้ หลังจากนั้นปี 51 ก็เลยดำเนินการ สร้างวิหารหลังนี้แล้วก็นำ วัตถุมงคลของท่านที่ทำจากรัตนชาติและก็เนื้อว่านมาประดับ ตกแต่ง ทางด้านในและด้านนอก จำนวน 180,000 องค์ด้วยกัน นะซึ่งก็จะเป็นวิหารองค์พ่อจตุคามที่ประดับด้วยรัตนชาติ นะแห่งแรกของประเทศไทยนะก็ว่าได้
ปัจจุบันในความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังขอได้ไหว้รับ โดยทางเจ้าอาวาส ความเชื่อในบุญฤทธิ์หลวงพ่อจตุคาม และขณะนี้ก็เตรียมที่จะบูรณะพระธาตุเจดีย์ศรีสตูล และวิหารองค์พ่อจตุคามรามเทพ หลังผ่านมา 15 ปีแล้ว วัตถุมงคลองค์พ่อจตุคามบางส่วนจะหลุดร่อน ผ่านร้อนผ่านหนาว 15 ปี ญาติโยมหลายคนเห็นก็เอาไปบูชา แต่บางคนที่เห็นจะเข้าใจก็จะวางไว้ให้ เพื่อใช้ในการซ่อมบูรณะให้สมบูรณ์ต่อไป ส่วนญาติโยมท่านใดที่อยากจะร่วมในการสมทบทุนบูรณะพระธาตุเจดีย์ศรีสตูล และบูรณะวิหารองค์พ่อจตุคามรามเทพ สามารถร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 919-116-5792 ชื่อบัญชีวัดนิคมพัฒนารามผัง7 ส่องใต้นิวส์รายงาน